ชายหนุ่มเปิดไพ่ใบล่าง เขามีไพ่คู่ที่ถืออยู่ แต่เขากลับทำเป็นใจเย็น ถึงแม้คู่แข่งจะเลือกตามกันมา เขายังตั้งใจดึงออกมาสองเส้น เพื่อทดสอบความจริงของพวกเขา ตาม แต่เมื่อเจ้ามือเปิดไพ่สามใบ โยฮันรู้ว่ารอบนี้เขาชนะแน่นอน ดังนั้นเขาจึงใช้โอกาสที่คู่แข่งหมอบตามไปอีกครั้ง เขาคิดว่ามีไพ่ตองจะชนะง่ายๆ แต่จนกระทั่งไพ่ใบที่ห้าถูกเปิดออก ชายฝั่งตรงข้ามกลับตามเขาอย่างไม่ลดละ และเมื่อทั้งสองฝ่ายวางชิปลง คู่แข่งเปิดไพ่ใบล่าง ได้ไพ่เอและเจ็ดกลับกลายเป็นแค่คู่กับไพ่กองกลาง ไม่มีข้อสงสัย โยฮันชนะรอบนี้ด้วยไพ่ตอง นี่คุณฟลุกจริง
자리만 잡으셨네.
要汉
ๆ โยฮันไม่สนใจการเยาะเย้ย เขาคิดว่าถ้าเล่นตามโชคตอนนี้ เขาจะสามารถบรรลุเป้าหมายของเขา แต่จนถึงรอบนี้ เขาได้ทีมของเคกลับ เขากลับลงเดิมพันสามแพ็คทันที ตั้งใจจะตัดสินกันยกเดียว ไม่คิดเลยว่าคู่แข่งจะเปลี่ยนกลยุทธ์ทันที ทุกคนเลือกที่จะทิ้งไพ่ หรือว่าฉันรีบเกินไป แม้ว่าโยฮันจะรู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไป แต่เมื่อได้คู่ที่คม เขาก็ยังลงเดิมพันหนักทันที ผลคือคู่แข่งยังเลือกที่จะทิ้งไพ่ ยังไม่ทันที่เขาจะตอบสนอง โยฮันในรอบนี้ได้ไพ่สองและเจ็ด ดังนั้นเขาจึงเล่นท่าเดิมเพื่อหวังฟลุก ไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะเหมือนกับมองเห็นไพ่ในมือเราหมดแล้ว ไม่เพียงแต่เลือกที่จะตาม ยังเพิ่มเดิมพันอีกด้วย นี่ทำให้เขาแทบไม่เข้าใจกลยุทธ์ของคู่แข่ง จึงต้องทิ้งไพ่ แต่เขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ แต่กำลังรอโอกาส ตอนนี้เขาเปิดไพ่ในมือออกมาแล้ว ได้ไพ่คู่เก้า แต่หลังจากการต่อสู้ในรอบก่อนๆ เขาจึงต้องลงเดิมพันอย่างระมัดระวังเพื่อทดสอบพวกเขา เห็นได้ชัดว่าหลายคนยังคงเลือกที่จะทิ้งไพ่ เขางงงวยไปหมด อย่างไรก็ตามหน้าแผลเป็นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามในที่สุดก็อดทนไม่ไหว ไม่เพียงแต่ตามไป แต่กลับเพิ่มชิปขึ้นอีก เขาได้เพิ่มเงินเดิมพัน เกิดอะไรขึ้น หรือว่าไพ่ของเขาจะใหญ่กว่าไพ่ของฉัน โยฮันคิดว่าเขาอาจจะรับ ดังนั้นหลังจากคิดอย่างใจเย็น เขาจึงเลือกที่จะตามไป จากนั้นเมื่อเจ้ามือแจกไพ่กองกลาง สี่สิบแปด และสามเสร็จ โยฮันเริ่มคำนวณความน่าจะเป็นเหมือนเช่นเคย แล้วมองไปที่ไพ่ในมือของเขาอีกครั้ง เขาวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นที่ไพ่กองกลางจะมีคู่สองคู่หรือไพ่ตองสูงที่สุด จากนั้นเขาก็เพิ่มชิปทันที เพิ่มเงินเดิมพัน ผลก็คือเมื่อเจ้ามือเปิดไพ่สาธารณะใบที่สี่ราชาแห่งหัวใจ โยฮันตกอยู่ในความคิดในทันที นี่ก็แสดงให้เห็นโดยอ้อมว่าไพ่ของเขาไม่ใหญ่ เดิมทีคิดว่าหน้าแผลเป็นจะเพิ่มเงินเดิมพันต่อ แต่เขาได้สังเกตอย่างละเอียด กลับเลือกที่จะเช็คเพื่อลองเชิงโยฮัน โชคดีที่เขามีสติ เพียงแค่ใช้วิธีเช็คแบบเดียวกันในการตอบโต้ อย่างไรก็ตามเมื่อเจ้ามือเปิดไพ่ใบสุดท้าย หน้าแผลเป็นกลับกลายเป็นคนบ้าคลั่ง เพิ่มเดิมพัน เกิดอะไรขึ้น ถ้ามีไพ่ใหญ่ก็คงเพิ่มเดิมพันไปนานแล้ว จากนั้นโยฮันก็สรุปได้ว่า คู่ต่อสู้ต้องรับแน่ๆ ดังนั้นเขาจึงตามไปทันที แต่ไม่คาดคิดว่า หน้าแผลเป็นกลับหัวเราะออกมา ความรู้สึกไม่ดีแวบเข้ามาทันที แน่นอนเมื่อเขาเปิดไพ่กลับกลายเป็นตองกับไพ่กองกลาง โยฮันจึงเข้าใจ หน้าแผลเป็นรับมาตั้งแต่ต้น เป้าหมายคือการตัดสินกันยกเดียว และในเรือนจำแห่งนี้ เขาเสียชิปที่ยืมจากหัวหน้าแก๊ง จะถูกลูกน้องของเขาตบจากด้านหลัง หรือแม้กระทั่งถูกลงโทษให้ไปขัดห้องน้ำ มองไปที่ตาของหัวหน้าแก๊ง ราวกับกำลังถามเขาว่าเงินของฉันล่ะ และโยฮันเดิมทีเป็นเพียงอัยการฝึกหัด แต่กลับเพราะการทุจริตในเรือนจำท้องถิ่น เขาถูกแต่งตั้งโดยผู้อำนวยการสำนักงานปราบปรามการทุจริต ให้เป็นหัวหน้าหน่วยสายลับ ได้รับข่าวที่คาสิโนระดับสูงในคุก มีคนคนหนึ่งถือหลักฐานการทุจริต เพียงแค่หาตัวเขาให้เจอ ก็จะสามารถทำภารกิจให้สำเร็จ วันแรกที่เขาเข้าคุก เพื่อนในคุกบอกเขา ที่นี่ดูเหมือนจะเป็นคุก แต่จริงๆแล้วเป็นคาสิโนใต้ดิน และยังแบ่งออกเป็นสามระดับ ในคาสิโนระดับเริ่มต้น พวกเขาใช้บุหรี่แทนชิปหนึ่งม้วนมีมูลค่าห้าล้าน เจ้าหน้าที่คุกที่นี่ไม่เพียงแต่ไม่สนใจ แม้กระทั่งพบว่ามีคนชนะ บุหรี่จำนวนมากพอจะถูกนำไปที่คาสิโนระดับกลาง และจากที่นี่ บุหรี่จะถูกเปลี่ยนเป็นชิป หากพบว่ามีคนต้องการกู้เงิน เจ้าหน้าที่คุกจะให้การสนับสนุน เพื่อรับค่าคอมมิชชั่น เมื่อพบว่ามีผู้ต้องขังที่มีทักษะการพนันยอดเยี่ยม จึงจะมีสิทธิ์เข้าไปในคาสิโนระดับสูง ถอดชุดนักโทษ เปลี่ยนเป็นชุดสูทหรู ก็จะสามารถเล่นพนันกับกลุ่มเศรษฐีได้ และชายคนนี้ตรงหน้าคือผู้ต้องขัง เขาคือหัวหน้าแก๊งที่ควบคุมบ่อนพนัน เขาใช้ทักษะการเล่นพนันที่ยอดเยี่ยมทำทุกอย่างที่ต้องการที่นี่ อย่างไรก็ตามผู้มีอิทธิพลในคุกต้องการโค่นเขา เขาต้องการใช้โยฮันที่เพิ่งเข้าคุกเพื่อเจาะเข้าไปในบ่อนพนันระดับสูง ผู้มีอิทธิพลเตรียมบุหรี่สี่มวนเป็นชิปเดิมพันให้เขา เจ้าหน้าที่เรือนจำเอาบุหรี่หนึ่งแพ็คไปเป็นค่าธรรมเนียม เขาคิดว่าจะชนะอย่างเด็ดขาดในบ่อนพนันระดับต่ำ แต่ไม่คาดคิดว่าเขาจะแพ้อย่างยับเยินในที่สุด แม้ว่าผู้มีอิทธิพลจะสูญเสียเงิน ยี่สิบ ล้านวอน แต่เขายังคงเชื่อมั่นในจุดอ่อน ผลลัพธ์คือเขาเข้าร่วมเกมพนันทุกคืน กลับไม่สามารถชนะได้แม้แต่เกมเดียว สิ่งนี้ทำให้ผู้มีอิทธิพลหมดความเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างสิ้นเชิง จนกระทั่งเมื่อโยฮันถูกศัตรูตามทวงหนี้ ผู้มีอิทธิพลกลับเลือกที่จะไม่สนใจ
他知道。
เขารู้ว่าการมีชีวิตรอดนั้นต้องพึ่งพาตนเองเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงใช้โอกาสในขณะที่อีกฝ่ายไม่ทันระวัง เขาเริ่มวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่เรือนจำคนหนึ่งปรากฏตัว ในที่สุดก็ทำให้โยฮันได้จับเส้นทางรอดชีวิต ฉันกำลังสร้างปัญหา จะได้ถูกขังในห้องขังไหม สุดท้ายเขาถูกขังในห้องขัง แต่ยังไม่ทันให้เขาใจเย็น จู่ๆก็ถูกเสียงจากข้างๆทำให้ตกใจมาก ฝ่ายตรงข้ามเป็นนักตุกติกมืออาชีพ พูดไม่กี่คำก็สามารถวิเคราะห์สถานะของเขาที่โต๊ะพนันได้ ตั้งใจจะสอนโยฮันเกี่ยวกับการพนัน ไม่คิดว่าเขาจะปฏิเสธทันที จนกระทั่งเจ้าหน้าที่เรือนจำมาพร้อมข่าวร้าย คุณยายของโยฮันเตรียมตัวกลับบ้านเหมือนทุกครั้ง จู่ๆก็ถูกชายที่สวมหน้ากากขวางไว้ สุดท้ายกลับถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ที่ทำให้เขาโกรธแค้นมากขึ้นคือ สาเหตุการตายของคุณยายกลับถูกระบุว่าเป็นการฆ่าตัวตาย โยฮันรู้ในใจดี แน่นอนว่าต้องเป็นการกระทำของข้าราชการที่โลภ แต่เพื่อการแก้แค้น เขาขอให้ชายลึกลับข้างๆสอนเขาเกี่ยวกับการพนัน เพราะเพียงแค่ได้ติดต่อกับคนในคาสิโนระดับสูง ก็จะสามารถจับตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้ โชคดีที่โยฮันมีความเข้าใจที่ดีมาก เขาใช้ผนังของห้องขัง จินตนาการถึงความน่าจะเป็นทั้งหมดของโป๊กเกอร์ และจำลำดับขนาดของการรวมกัน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แบบได้อย่างแม่นยำ ในที่สุดหลังจากการคำนวณหลายวัน ทักษะการเล่นพนันของเขาอยู่ในระดับสูงสุด ดังนั้นสิ่งแรกที่เขาทำเมื่อออกจากห้องขัง เขาไปหาผู้มีอิทธิพลในคุกอีกครั้ง ตั้งใจจะยืมชิปเพื่อชดเชยความอับอายที่ผ่านมา ขอให้คุณให้โอกาสฉันอีกครั้ง ฉันยืนยันด้วยชีวิตของฉัน ครั้งนี้จะไม่พลาดแน่นอน กรุณาเชื่อใจฉัน โยฮันที่กลับมาที่โต๊ะพนันนั้นแตกต่างจากเดิมมาก ไม่ว่าเขาจะได้ไพ่ใหญ่แค่ไหน เขาจะเลือกที่จะหมอบอย่างตั้งใจ และการกระทำนี้ทำให้คู่ต่อสู้สับสนได้สำเร็จ หน้าแผลเป็นคิดว่าเขาจะสามารถบดขยี้เขาได้ง่ายอีกครั้ง แต่จนกระทั่งโยฮันได้ไพ่ดอกเดียวกันในรอบนี้ เขากลับเพิ่มชิปอย่างผิดปกติ วางเดิมพัน ขณะนั้นหน้าแผลเป็นคิดว่าเขากำลังรับ ดังนั้นเขาจึงวางเดิมพันมากกว่าหนึ่งชิ้น อย่างไรก็ตามเพื่อทดสอบความจริงของฝ่ายตรงข้าม เขาคิดทบทวนแล้วจึงตามไปทันที จากนั้นเมื่อเจ้ามือเปิดไพ่กองกลางสามใบ แม้ว่าโยฮันจะได้ไพ่คู่ แต่เขากลับเลือกที่จะเช็ค ไม่คาดคิดว่าหน้าแผลเป็นก็ทำท่าเดียวกัน เมื่อครู่เขาเลือกที่จะให้ผ่าน ถ้ามีคู่เขาจะต้องลงเดิมพันแทนที่จะตาม เมื่อไพ่กองกลางใบที่สี่ถูกเปิดออก โยฮันกลับไม่ลังเลที่จะเพิ่มชิปอีกครั้ง สิ่งนี้ทำให้หน้าแผลเป็นรู้สึกกดดันทันที แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ในโอกาสนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อไพ่กองกลางใบสุดท้ายถูกแจก ไม่คาดคิดว่าเมื่อโยฮันวิเคราะห์อย่างละเอียด เขากลับหยิบชิปขึ้นมาและลงเดิมพันทันที ตั้งใจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามกลัว แต่เขากลับไม่สนใจเลย จากนั้นเขาไม่เพียงแต่ตาม แต่ยังลงเดิมพันด้วยบุหรี่ทั้งหมดของเขา คิดว่าจะทำให้โยฮันรู้สึกท้อแท้ แต่เมื่อเขาคิดอย่างใจเย็น เขาก็มั่นใจทันทีว่าคู่ต่อสู้กำลังรับ จากนั้นเขาก็ตามไปทันที ฉันตาม
随着刀。
เมื่อรอยแผลเป็นเปิดไพ่ในมือออกมา ผลลัพธ์กลับกลายเป็นแค่จับคู่กับไพ่กองกลางได้เพียงคู่เล็กสองคู่เท่านั้น แต่โยฮันมีไพ่คู่และไพ่คู่วง เขาเพียงแค่ใช้เกมนี้ก็ชนะกลับมาทั้งทุนและกำไร จากการสูญเสียบุหรี่ก่อนหน้านี้ จากนั้นเขาก็หันหลังกลับไปหาเจ้าหนี้ของตัวเองที่ชื่อว่าผงหยิก ไม่เพียงแต่เขาชำระหนี้ก่อนหน้านี้ แต่ยังมอบบุหรี่หนึ่งแพ็คเป็นค่าตอบแทน แต่กลับไม่สนใจเลย กลับเรียกร้องให้เขานำเงินสด แต่โยฮันไม่ได้สนใจ แต่เขาก็หยิบบุหรี่หนึ่งแพ็คออกมาเป็นค่าชดเชย เห็นได้ชัดว่าไม่ยอมรับอะไรเลย ลูกน้องของหัวหน้าแก๊งเตะประตูเข้ามาโดยตรง และควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว สุดท้ายตามสัญญาณของโยฮัน หลายคนก็เริ่มโจมตีพวกเขา แม้ว่าโยฮันจะไม่มีคู่แข่งในคาสิโนระดับเริ่มต้น แต่ไม่มีใครพาเขาไปที่คาสิโนระดับสูง หัวหน้าแก๊งรู้สึกว่าไม่สามารถนั่งเฉยๆได้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าคลั่ง เห็นว่าโยฮันถูกพวกเขาควบคุมอย่างแน่นหนา จากนั้นก็เอาผ้าปิดปากเขา หลังจากนั้นชายร่างใหญ่คนหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆ มองไปที่ข้อเท้าของเขา กลับวิ่งเข้าไปตรงๆ
而之。
และเหตุผลที่ต้องทำให้ยุ่งยากขนาดนี้ ก็เพื่อเข้าใกล้หัวเหลืองในห้องผู้ป่วย แต่โยฮันไม่รู้จักเขาเลย จึงต้องเริ่มค้นหาตามหมายเลขบอลของเขา จนในที่สุดก็หาห้องขังของเขาเจอ แต่ข้างในกลับไม่มีใครเลย ยังไม่ทันที่เขาจะตอบสนอง ลูกน้องของหัวเหลืองปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน นำโยฮันไปยังหน้าหัวเหลืองทันที คุณคือใคร ผมต้องการทำเงินกับคุณ ดังนั้นจึงมาที่นี่ ชัดเจนว่าหัวเหลืองไม่เชื่อเลย อย่างไรก็ตามเพื่อบีบให้รู้ว่าใครส่งเขามา หัวเหลืองกลับเตะเขาล้มลงไปตรงๆ พร้อมกับหยิบประแจขึ้นมา แล้วตีไปที่น่องของเขาอะจนกระทั่งเปิดเผยมัดของโยฮัน นี่คือการยืนยันว่าเขาขาแตกจริงๆ ถึงแม้ว่าจะทำให้หัวเหลืองคลายความสงสัยไปชั่วขณะ แต่เขากลับเชิญโยฮันให้เล่นพนันกันยกเดียว ถ้าชนะจะพาเขาไปที่คาสิโนกลาง แต่ถ้าแพ้จะต้องเป็นเหมือนผู้ชายตรงหน้า ไม่เพียงแต่ต้องทนทุกข์กับการถูกช็อตไฟฟ้า และแรงดันไฟฟ้าก็จะสูงกว่านี้ถึงเก้าเท่า โยฮันไม่มีทางเลือกเลย จากนั้นเขาก็หยิบไพ่ขึ้นมา หัวเหลืองเลือกไพ่โพธิ์ดำเคขึ้นมาอย่างง่ายดาย แล้วก็รวมเข้ากับปาก น้ำติดอยู่ที่หน้าผาก โยฮันดึงไพ่โพแดงเอขึ้นมา และทำซ้ำการกระทำเดียวกัน กฎของเกมพนันนั้นง่ายมาก เพียงแค่เดาไพ่ของฝ่ายตรงข้ามก็ถือว่าชนะ หลังจากผ่านไปไม่กี่รอบ โยฮันสังเกตจากสีหน้าของฝ่ายตรงข้าม เขาก็เดาไพ่ของตัวเองได้ก่อน คิดว่าชนะแน่นอน แต่ไม่คาดคิดว่าหัวเหลืองจะเห็นฝ่ามือของเขา ตื่นเต้นจนเหงื่อออก โยฮันทันทีที่รู้สึกถึงวิกฤต ตั้งใจว่าจะลุกขึ้นแล้ววิ่งหนี แต่ขาของเขาบาดเจ็บอย่างรุนแรง เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหัวเหลืองเลย เมื่อคนเริ่มโกหกก็จะมีเหงื่อออก ใครส่งคุณมาที่นี่กันแน่ สุดท้ายก็ถูกเขาควบคุมอย่างแน่นหนา จนกระทั่งถูกหัวเหลืองบีบจนหมดสติ แต่ในขณะที่เขาผ่อนคลายการระมัดระวัง ยาแฮนที่แกล้งทำเป็นหมดสติมองเห็นจังหวะ จู่ๆก็ลืมตาขึ้น ใช้แรงทั้งหมดกอดหัวเหลือง รีบดึงสวิตช์ไฟ สุดท้ายโยฮันมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง ตื่นขึ้นมาในห้องผู้ป่วย ขณะที่หัวเหลืองยังคงหลับไหล เห็นได้ชัดว่าไม่สามารถผ่านเขาเข้าไปในคาสิโนระดับกลางได้อีก โยฮันจึงต้องกลับไปที่คาสิโนระดับเริ่มต้นอีกครั้ง โชคดีที่ด้วยความพยายามของตัวเองในที่สุดก็ได้ตามที่หวัง อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน เมื่อเข้าสู่คาสิโนระดับกลางในเกมแรก ก็เจอกับคนที่เคยเร่งให้เขาชำระหนี้คือคนผมหยิก พวกเขาใช้การเคาะชิปอย่างต่อเนื่องที่โต๊ะพนัน ดูเหมือนว่าจะทำเพื่อรบกวนความคิดของผู้เล่นไพ่ แท้จริงแล้วมันเป็นวิธีการโกง แต่โยฮันไม่รู้เลยว่าการเคาะชิปหมายถึงอะไร ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป แน่นอนว่าจะต้องเสียชิปทั้งหมด ที่โชคร้ายกว่านั้นคือ ทุกคนหันไปมองที่ประตู ที่แท้คือหัวเหลืองเดินเข้ามาอย่างมีพิรุธ โยฮันไม่เคยคาดคิดมาก่อน ศัตรูทั้งหมดมารวมตัวกันในเกมพนันนี้